สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวกีฬานะครับวันนี้วันจันทร์ก็เจอกับนัทและก็พี่ซิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับมาพร้อมกับสายฝนที่โปรยปลาย
นะครับ
อืม
เอาไปกันที่เรื่องแรกกันก่อนจะพาคุณผู้ชมครับไปดูการแข่งขันจักรยานถนนชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม
โอ้
ซึ่งจุฑาทิพย์ใช้คำว่าฉิวเฉียด
เออ
ติดเหรียญทองแดง
โอ้โห
แต่ว่ายังไม่ถึงตั๋วโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่
ต้องหนึ่งเท่านั้น
ถูกต้อง
เออ
ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ครับ
จักรยานถนนชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดระยอง ไฮไลท์ของวันนี้เป็นการชิงชัยในประเภท road race รุ่นประชาชนหญิง มีนักปั่นจาก ยี่สิบ ประเทศร่วมชิงชัย ห้าสิบสาม คน ในระยะทาง หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตร ปล่อยตัวที่อ่างเก็บน้ำดอกกราย อำเภอปลวกแดง มาเข้าเส้นชัยที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ซึ่งแชมป์และรองแชมป์จะคว้าตั๋วไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสทันที โดยทีมชาติไทยส่ง สี่ นักปั่นประกอบไปด้วยจุฑาทิพย์มณีพันธ์ จันเพ็งนนทศิลป์ เพชรดารินสมราช และชนิพรบัตรอริยะ ปรากฏว่าตลอดเส้นทางมีนักปั่นเกาะกลุ่มกันมาเป็นกลุ่มใหญ่ จนกระทั่งช่วง สามร้อย เมตรสุดท้าย เหงียนทีทัศน์แชมป์เก่า และเจ้าของเหรียญทองซีเกมที่กัมพูชาจากเวียดนาม ยกสปรินต์หนีเข้าเส้นชัยคนแรกที่เวลา สองชั่วโมง ห้าสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง วินาที ป้องกันแชมป์ได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกันตามมาด้วยเจียจุนซุนจากจีนได้เหรียญเงิน โดยแชมป์และรองแชมป์จะได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่จุฑาทิพย์มณีพันธ์ได้เพียงเหรียญทองแดง พลาดตั๋วโอลิมปิกเกมไปอย่างน่าเสียดาย
ค่ะก็วันนี้อันดับที่สามก็เกินเป้าของเราค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนแล้วก็ช่วยกันรวมใจกันเป็นหนึ่ง แล้วก็ใคร breakaway ไปแล้วก็ไปด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายหน้าเส้นเราก็สุดสุดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เราต้องยอมรับว่าเขาก็แข็งแรงอะค่ะ แล้วก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่าเหรียญนี้เราก็มันก็เกินคาดสำหรับทีมเราอะค่ะ ก็หนูหนูดีใจค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของหนูจริง ๆ แล้วแก่นแท้ก็คือหนูอยากได้แต้มโอลิมปิกให้ได้มากที่สุดเพื่อน้องๆในทีม เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้โควต้าไปหนึ่งหรือสองที่ แต่เราอ่ะก็หวังลึกๆว่าอยากไปสักสองที่อะค่ะ ก็ก็อยากให้น้องได้ได้ไปโอลิมปิกกันนะคะ
อย่างไรก็ตามการจบอันดับที่สามของจุฑาทิพย์มณีพันธ์ส่งผลดีต่อทีมชาติไทยได้คะแนนสะสมโอลิมปิกมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน พร้อมกับขยับจากอันดับที่ สามสิบ โอลิมปิกแรงกิ้งขึ้นไปอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า ซึ่งจะทำให้นักปั่นสาวไทยเพิ่มโอกาสติด หนึ่งใน สี่สิบห้า ของโลก คว้าตั๋วไปปารีส สองพันยี่สิบ สี่
มันแพ้กันเสี้ยววินาทีนะครับ ก็นักกีฬาก็ทำดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ถ้าพูดถึงโควต้าโอลิมปิกเนี่ยนะครับไม่ไม่รวมวันนี้นะครับที่เอาหนึ่งกับสองได้เนี่ย ตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า จาก การคัดของ ยู ซี ไอ สี่สิบห้า ประเทศ ตอนนี้เราได้หนึ่งที่นั่งแล้วในในส่วนของ อาประชาชนหญิงนะครับ ถึงแม้ว่าถ้าสมมุติวันวันนี้เราได้ นะครับเขาก็จะไปดูว่าถ้าซ้ำเนี่ยเขาก็ต้องตัดออกนะครับ เราก็ยังต้องเก็บแต้มอยู่ตลอด นับจาก วันนี้ถึง สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับหรือ ยี่สิบ กว่าๆของตุลาคมเนี่ยเขาก็จะตัดยอดตอนนั้นเลยนะครับ งั้นตอนนี้เราได้หนึ่งที่นั่งแล้วแต่ในขณะเดียวกันคนอื่นเนี่ยเขาก็เก็บแต้มอีก งั้นจะต้องดู ส่งแข่งตลอดนะครับรักษาอันดับ
ส่วนผลการแข่งขันในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีหญิงที่ปล่อยตัวพร้อมกับประชาชนหญิง ปรากฏว่าพิคันพันธ์จากมาเลเซียคว้าแชมป์ไปครอง ขณะที่นักปั่นไทยที่ทำผลงานดีที่สุดเป็นกมลดาขาวปอด จบอันดับที่ เก้า ด้านรุ่นเยาวชนหญิงระยะทาง สี่สิบหก กิโลเมตร แข่งขันกันที่อ่างเก็บน้ำดอกกราย อำเภอปลวกแดง ทัดทีงอกเทาจากเวียดนามคว้าแชมป์ไปครอง ส่วนนักกีฬาไทยที่ทำผลงานดีที่สุดเป็นชนาทิพย์รุจิรัตน์จบอันดับที่ สิบสาม สำหรับวันพรุ่งนี้เป็นการแข่งขันวันสุดท้ายของจักรยานถนนชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม เหลือการแข่งขันอีกหนึ่งรายการคือรถเลสประชาชนชาย ระยะทางรวม หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ปล่อยตัวที่อ่างเก็บน้ำดอกกาย อำเภอปลวกแดง เข้าเส้นชัยที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ซึ่งแชมป์และรองแชมป์ของรายการนี้จะคว้าตั๋วโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เช่นเดียวกับรถเลสหญิง สกลการบุตรถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย ทีมข่าวกีฬา เอ็น บี ที รายงานจากจังหวัดระยอง
คือถึงแม้ว่าจะคว้าเหรียญทองแดงแต่ว่าแน่นอนครับการคัดเลือกก็คือแชมป์กับรองแชมป์เท่านั้น
อืม เสียดายมาก
เสี้ยววินาที
ใช่
นะครับ
นะฮะก็แหมท่านนายกเองท่านก็บอกว่าเสียดายนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
อืม ครับผม
เราอย่างน้อยเนี่ย ก็อาจจะมีโควต้าติดอยู่โอลิมปิกได้แหละ
นี่คือหนึ่งในนายกสมาคมกีฬาที่มีความเข้มข้นอย่างที่สุดนะฮะ
ขอชมเลยว่าของจริง
ครับผม
รู้จริงๆ